นี่ถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆมันบ่ย้านคน กินผักบุ้ง กินผักสลัด หนูนี่บ่กินหัวอาหารจ้ะพี่น้อง กินแต่ผัก โอ้ มีแต่ตัวกินเก่งๆ น่าฮักเนาะพี่น้องเบิ่ง โอ้ หนูสามสี สีงามงาม ขนก็งาม สามสี จะมีสีขาวกับสีน้ำตาล สีดำ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน มื้อนี้แม่บักปังกสิพาพี่น้องไปเบิ่งหนูสามสีพี่น้อง มีแต่ตัวเป็นตาฮัก ตัวอ้วนๆอุปุอิปิอยู่พี่น้อง ตามไปเบิ่งนำกันนะจ้า พามาเบิ่งหนูจ้ะพี่น้อง หนูสองสี บ่เคยเห็นจักเทื่อ อยู่บ้านป้าอยู่ข้างบ้านนี่จ้ะ
สามสามสีเลยดำเหลืองขาวสามสี
บ่ บ่แม่นสองสีสามสีตัวเนาะโอ
สองสีสามสีเออ้
หนูสามสี
มันมีสามสี
นี่จ้ะพี่น้องหนู เพิ่งเคยเห็น หนูสามสี ถ่ายใกล้ๆให้พี่น้องได้เบิ่งบ่เคยเห็น หนูงามงาม หนูสามสี หนูตะเภา เอิ้นว่าหนูตะเภาจ้ะพี่น้อง
กินเบิดมื้อ
กินผัก กินแต่ผักบ่ป้าสวย
กินแต่ผัก
โอ้ หนูกินแต่ผัก
กะหล่ำใส่ผักหาหาหญ้าหาผักให้กิน
บ่ได้กินหัวอาหารบ่
บ่
เออ หนูกินแต่ผักจ้ะพี่น้องเบิ่ง
กินแต่ กินแต่ผัก
มีตัวอ้วนๆ ขนงามงามพี่น้องบ่เคยเห็น ถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง ตัวนั้นผัดขนเรียบๆเนาะ
เรียบเรียบตัวเดียว
อันนี้ขนเป็น เป็นจอมเป็น
เป็นจอมเป็นจอม
เป็นจอมเป็นจุกอยู่เนาะ
อืม
เออ กินผักเก่งเก่ง โอ้ยเป็นตาหัก พูดนะ โอ้ย หนูกินผักเก่งเก่ง มีตัวอ้วน หนูสามสี หนูตะเภาจ้ะพี่น้อง กินผักเปิดมือ โอ้ยเบิ่งเห็นบ่แย่งกันกิน โอ้ยผักสลัดหมดแล้ววันนี้ แย่งกันกินจนหมด กินเก่งเก่ง ส่วนพ่อมันอ้วนได้แม่เนาะ
เอากินแต่พาละมาก็เศร้าไปเพียงนี่
อืม
เอามาหมุนมาใหญ่ปานนี้ทำได้นั่นน่ะ กินบ่เหมือนเป็นเมามีเฮาก็ไปซื้อผักมาให้กิน
กินหมดมือหมดเว้นว่าซั่น เจ้าของเพิ่นว่า
เอาสามโมงครึ่งไปทำหน่อยไว้กินเลย
พ่อมันอ้วนได้แม่
ฮะ เออไปครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่บักปังให้เด้อ ขอบคุณค่ะ